ไมมันมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไงทำไมตลาดหุ้นที่ฮ่องกงมันทำไมตลาดไอ้โดยเฉพาะหุ้นไฮเทคเนี่ยมันทำไมถึงพุ่งทะยานได้ สวัสดีครับอาจารย์ภพครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอชมอาจารย์อย่างหนึ่งนะวิเคราะห์เรื่องของ ยุโรปได้แม่นยำ <laughs> ก่อนหน้าที่จะมาเกิดเหตุการณ์ที่ เจ ดี แวนซ์พูดเนี่ยแล้วก็ทำให้เห็นว่า ยุโรปเนี่ยมันมันไม่ฟังอเมริกานะอเมริกาก็เลยต้องสั่งสอน
อืม
<laughs> นะครับต้องขอขอบคุณเรื่องวิเคราะห์นี้มาล่วงหน้าได้ได้ก่อนหน้าที่ เจ ดี แวนซ์จะเดินทางไปด้วยแต่เอากลับมาคุยเรื่องของเราเรื่องของทำไมตลาดหุ้นไอ้ฮ่องกงมันถึงพุ่งทะยานไม่หยุดหลังจากไอ้ไอ้ไอ้ DeepSeek เอ ไอ ปรากฏตัวขึ้นมานะครับ
อ๋อครับก็เห็นได้ชัดว่าตลาดหุ้นฮ่องกงตลาดหุ้นจีน นะซึ่งถูกละเลยถูกมองข้ามติดต่อกันมาหลายขวบปีนะ
ครับ
นะครับ อย่างฮ่องกงเนี่ยโอ้โหใครจะมานึกครับว่าดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยมันจะลงไปลึก เหมือนในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาได้นะจากที่ไม่เคยขึ้นไปผมว่าไม่ ไม่ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น จุดเนี่ยนะต่อมามันลงมาเหลือไม่ถึงครึ่งอะนะนะครับแต่ว่าล่าสุดก็
ครับ
วิ่ง กระฉูดขึ้นมานะครับยังยังไม่มีใครคาดคิดเช่นกัน นะอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดัชนีฮั่งเส็งนี่นะครับนะก็ปรากฏว่าเป็นไงครับมันบวกไปตั้งนะครับ แปดร้อยห้ากับ แปดร้อยห้าจุดเก้าหกจุดนะคิดเป็นเอ่อเปอร์เซ็นต์ถึง สามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะวันเดียวนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมานะก็คือ
โอ้ โอ้ครับ
วันวาเลนไทน์ของคุณสุยศนะนะครับนะนะ
ในใน
นะครับ
ในขณะที่ของเราก็ล่อแร่ กับ
นะครับก็เลยทำให้ดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้มันลงไปลึกมากตอนนี้มันตีตื้นขึ้นมาแล้วถึง สองหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบจุดสามสาม จุดนะก็ก็เรียกได้เลยว่าว่าดีวันดีคืนนะครับนะอย่างรวดเร็วนะและกรณีของหุ้นในจีนเองไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่ตลาดหุ้นเซินเจิ้นตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้มีแนวโน้มไม่แตกต่างกัน ปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับเป็นไงครับ นะมีการ ซื้อขายหุ้นในแต่ละวันเนี่ยทะลุหนึ่งล้านล้านหยวนเนี่ยนะครับ
โอ้
ติดต่อกันถึงสิบเจ็ดวัน
โอ้โห
นะครับหนึ่งล้านล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับลอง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 ดูเข้าไปครับ
ก็ห้าคุณ ครับ
ก็ใกล้ๆห้าล้านล้านบาทต่อวันนะครับนะ
ไม่ง่าย อ๋อ
ของเราเนี่ยได้วันหนึ่งถ้าห้าหมื่นล้านล้านบาทเนี่ยเราดีใจแทบแย่แล้วใช่ไหมครับนะ
ดี ดีใจแล้ว
แต่ของจีนเนี่ย สิบเจ็ดวันติดต่อกัน
โอ้โห
มากกว่า วันหนึ่งสี่ถึงห้าล้านล้านบาท และล่าสุดครับหลังตรุษจีนเนี่ยนะมันพุ่งทะยานขึ้นมาวันเดียวนะครับมูลค่าการซื้อขายหุ้นในใน ในตลาดหุ้นจีนสองตลาดหลักก็คือก็คือเซี่ยงไฮ้กับเซินเจิ้นนะฮะ วันเดียวมันขึ้นมานะครับนะ คิดเป็นดอลลาร์สหรัฐนี่สองร้อยห้าสิบ billion ยู เอส ดอลลาร์ครับ
โอ้โห
สองแสนห้าหมื่นล้านเหรียญสหรัฐก็คือครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ประเทศไทยคุณยศจำไม่ง่ายเลยอ่าจี
อืม ครับ
ดี พี ของประเทศไทยก็ใกล้ๆยี่สิบล้านล้านบาทใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันเดียวที่มีการซื้อขายหุ้นเนี่ยมีมูลค่า
อืม
การซื้อขายหุ้นนะครับ ถึงนะฮะถึงร่วมสิบล้านล้านบาทต่อวัน
อืม
นะครับใหญ่กว่าของของไทยกี่เท่าคุณยศก็ลองไปเปรียบเทียบดูนะฮะนะครับของเรา
โอ้โห ครับ
วันไหนถ้าขึ้นมาถึงแสนล้านเนี่ยโอ้โห
โอ้
ตบมือกันเกรียวกราวย่อยแสนล้านบาทนะครับนะ
ครับ
ครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะ ตลาดหุ้นจีนไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นจีนโดยตรงหรือว่าตลาดหุ้น ที่เซินเจิ้นที่ที่ฮ่องกงนะเพราะฮ่องกงเนี่ยมันก็ บริษัทหลักๆส่วนใหญ่ที่มันเป็น Red Chip ก็ดีนะครับ H share ก็ดีมันส่วนใหญ่มันก็เป็นบริษัทมาจากจีนไงฮะนะครับ
อืมครับ
อย่างอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับ ว่าทำไมฮั่งเส็งเนี่ยมันยังพุ่งทะยานขึ้นมาอย่างมากมายอย่างรวดเร็วนะ ลองไปไล่ดูหุ้นทีละตัวนะที่ผมจะยกตัวอย่างนะฮะนะนี่ก็ประมวลมาจากหน่วยงานต่างๆนะครับนะ
ครับ
ที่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 เกี่ยวพันกับเรื่องนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นหุ้นของอาลีบาบาเนี่ย คุณต้องเดาดูครับตั้งแต่ต้นปีมานะครับก็ก็เพียงแค่ประมาณสัก
ขึ้น
เดือนเศษๆเนี่ยนะครับมันขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับหุ้นอาลีบาบา
เท่าไหร่ ตกกี่เปอร์เซ็นต์ครับอยู่ว่า
บริษัทเดียวเนี่ยมันขึ้นไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับตั้งแต่ต้นปีมา
โอ้โห
นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ เสี่ยวมี่นี่ไม่น้อยหน้าถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าบ้างนะฮะ ปรากฏว่าหุ้นของเสี่ยวมี่เนี่ยขึ้นมา
ครับ
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปี
อืม
นะครับและขึ้นมากเป็นพิเศษคือหลังตรุษจีนนี่นะฮะนะครับหลังจากเปลี่ยนจากไอปีปีมะโรงมาเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นปีมะเสงนี่นะนะครับนะครับ อ่าแล้วก็ข้อสำคัญ
ผมผมดูกราฟนี่มันเป็นสี่สิบห้าองศาเลยนะฮะ ตั้งแต่ต้นปีมาเป็นสี่สิบห้าองศาเลยดูกราฟแล้ว
อ่านะครับ ก็ก็เรียกได้ว่าบรรดานะครับบรรดานักลงทุนทั้งหลายที่เคยปรามาสเคยสบประมาทตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้นฮ่องกงตอนนี้เป็นไงครับตอนนี้เปลี่ยนเสียงไปตามไปตามๆกันแต่ก่อนหน้านี้ก็โอ้โหมองว่า
ครับ
ตลาดทั้งจีนทั้งทั้งฮ่องกงเนี่ยเป็นตลาดที่แบบอะไรครับเป็นตลาด กลายเป็นตลาดบ้านไร่ชายขอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกลายเป็น marginal market นะจากที่มันเคยเป็น
อืมครับ
main market มาก่อนนี่นะฮะนะครับเพราะว่ามูลค่า market cap มันร่วงไปมากเหลือเกินในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับ ครับแล้วก็หลายๆบริษัทเนี่ยก็คือบรรดาหุ้นที่ผมเรียกว่า หุ้นสามสิบกงจื้อของจีน สามสิบกงจื้อของจีนสู้กับเจ็ดนางฟ้าของของ
สิบกงจือเป็นหมายความว่า โอ้
ของวอลสตรีทไงฮะนะครับ
ครับ
สามสิบกงจื้อกงจื้อของจีนก็คือหุ้นบรรดาหุ้นไฮเทคของจีนนี่นะสามสิบแห่งนี่นะ
อ๋อครับ
ปรากฏว่านะครับ มีมูลค่า Market Cap เฉพาะที่เพิ่มขึ้นบริษัทเหล่านี้ไม่ใช่บริษัทใหญ่โตโมโหฬารนะครับอาจจะเป็นบริษัท ขนาดกลางขนาดเล็กด้วยนะครับนะปรากฏว่ามีเฉพาะการเพิ่มขึ้นของมูลค่าตลาดเนี่ยมันขึ้นไปถึงร่วมสองสองสองแสนสองหมื่นล้านเหรียญสหรัฐนะ
อืม
นะครับในในช่วงที่ผ่านมานะครับนะแล้วก็บริษัทหลายๆบริษัทนะครับตัวอย่างเช่นไอ้ King Kingsoft เนี่ยนะซึ่งบริษัทซอฟต์แวร์นะครับ ที่นะครับ ที่เจ้าของเสี่ยวมี่นะครับก็คือเล่ยจุนเป็นเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นี่นะครับ ก็พุ่งทะยานขึ้นมาถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่ต้นปีมานะครับนะนะครับนี่เฉพาะที่ยกตัวอย่างนะครับก็จะมีหุ้นอีกเยอะแยะมากมายที่ขยายตัวเติบใหญ่ขึ้นอย่างมากมาย คำถามมีอยู่ว่าเอ๊ะทำไมตลาดหุ้นฮ่องกงซึ่งซบเซาต่อเนื่องกันมาหลายขวบปีจึงมีอาการคึกคักกระฉับกระเฉงอย่างที่เห็นเป็นอยู่ในขณะนี้ครับคุณนุ้ยครับเรามาช่วยกันวิเคราะห์
เออเป็นไง เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
มันเกิดขึ้นครับ ส่วนสำคัญประการหนึ่งก็คืออะไรครับ ก็คือ DeepSeek Effect
อืม
นะฮะ ผลจาก DeepSeek เนี่ยมีผลอย่างมากนะครับนะที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกนะที่เคยสบประมาทเคยปรามาสตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยนะต้องเปลี่ยนท่าทีกันหมด เพราะว่าเริ่มเล็งเห็นแล้วว่าเออจีนเองเนี่ยนะครับนะ สามารถมี breakthrough ทางด้านเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดของโลกในขณะนี้ก็คือเรื่องของ ไอ ที นี่นะฮะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอไอเรื่องของไอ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 
ครับ
generative เอ ไอ
เจ ทีไอ
นะ
ครับ
อ่าที่ที่กำลังกำลังมีบทบาทอย่างมากในขณะนี้นะครับนะปรากฏว่าเป็นไงครับเขาบอกว่าพอมันมี DeepSeek Effect หรือว่าผลผลพวงจากนะครับการเกิดไอ้ DeepSeek ขึ้นมานี่นะฮะ มันทำให้คนทั่วทั้งโลกเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุนเนี่ย เปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิดหมดเลย นะ
อืม
เพราะว่าอะไรครับเขาบอกเนี่ยเมื่อมันมีปรากฏการณ์ DeepSeek เนี่ยมันก็เลยทำให้ช่องว่างของทางด้านเทคโนโลยีระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ย มันหดตัวลงอย่างมากเลยนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะปัจจุบันนี้ของอเมริกาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าไอ้
ครับ
ChatGPT ของไอ้ OpenAI นะอ่าก็ก็เป็นผู้นำตลาดอยู่ใช่ไหมครับในแง่ของไอ้ Generative เอ ไอ นะซึ่งเขากล่าวกล่าวไว้ว่าไอ้ยุคเนี่ยจะเป็นยุคที่จะมีการแปรเปลี่ยนโลกเนี่ยอย่างมากมายมโหฬารนะครับนะครับอ่าเหมือนกับการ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 มีการใช้สมาร์ทโฟนเมื่ออ่าเมื่อ นะครับประมาณสัก ยี่สิบปีที่แล้วนะก็ว่าปฏิวัติของไอ้สมาร์ทโฟนนี่นะครับในช่วง ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะอ่าเพราะว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยมันเริ่มเริ่มมีปฏิวัติ สมาร์ทโฟนเป็นครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่ครับคุณนุ้ยครับจำจำได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ก็คือตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ไงทำไมเราใช้ปีสองพันเจ็ด เป็นปีตั้งอ่าเป็นอ่าเป็นอ่าเป็นปีเป็นปีตั้งต้นครับ อ่าก็คือยุคกลางๆค่อนไปทางปลายของยุค สามจี นี่แหละอ่าเพราะ สามจี มันรู้มันเริ่มประมาณสักปี สองพัน ใช่ไหมฮะก็เพราะอะไรครับเพราะว่าสตีฟ จ็อบส์ได้เปิดตัว iPhone หนึ่งอ่าที่ซานฟรานซิสโกในปี สองพันเจ็ด นะฮะฉะนั้นยุคของสมาร์ทโฟนมันยังเริ่มเกิดขึ้นอย่างจริงจังอย่างเป็นทางการสมาร์ทโฟนเนี่ยแตกต่างกับมือถือทั่วไปยังไง นะครับสมาร์ทโฟนมันก็เกิดจากการมี connectivity ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมากนะฮะภายในมือถือมือถือเล็กๆบนฝ่ามือของเรานะครับมีทั้งเรื่องของการเชื่อมโยงของระบบเสียงนะครับระบบภาพระบบคลิปวิดีโอทุกอย่างเนี่ยอ่ามันอยู่ใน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 เครื่องเดียวกันหมดใช่ไหมฮะเราจึงเรียกมันว่าเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยไม่ใช่ mobile phone ทั่วไปนะครับได้เห็นไหมครับมันเพียงแค่กี่ปีครับแค่ จาก สองพันเจ็ด เจ็ดมาถึงขนาดนี้ยังมันไม่ยังไม่ครบ ยี่สิบ ปีเลย พัฒนาการของสมาร์ทโฟนนี่มีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดมากมายไหมครับนะจากยุค สามจี มาถึงยุค ห้าจี ในปัจจุบันนี้นะฮะนะครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้วเป็นไงครับ คนก็เริ่มมองแล้วว่าไอ้กรณีของไอ้ของไอ้ generative เอ ไอ เนี่ย มันอาจจะทำหน้าที่ไม่แตกต่างจากกรณีของสมาร์ทโฟนในช่วงเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่ได้พลิกโลกทั้งโลกเนี่ยให้แปรเปลี่ยนไปอย่างมากมายพลิกวงการไอทีอย่างมากมายนะครับนะก็บอกต่อไปเนี่ย มันไม่ใช่ยุคของการเฟื่องฟูของสมาร์ทโฟนมากๆเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับและสมาร์ทโฟนจะเฟื่องฟูต่อไปได้เนี่ยสมาร์ทโฟนต้องทำยังไงครับคุณนุ้ยครับ
ต้องมีเอไอมาช่วยนะ
ต้องทำไงครับ ก็ต้องขอโดยสารไอ้ไอ้ไอ้ generative เอ
เอ ไอ
ไอ ไง
เอ ไอ
นะฮะนะครับตัวอย่างเช่นคุณคุณก็ต้องมีไอ้พวก DeepSeek เนี่ยนะครับเข้าไปใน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 แอปพลิเคชันของคุณใช่ไหมครับนะ
ในเครื่อง ใช่ครับ
ที่ใช้ในมือถือนะฮะฉะนั้นก็จะได้แปลกใจว่าทำไม
ครับ
Microsoft เนี่ยนะเห็น iPhone เห็นไอ้ DeepSeek เนี่ย รีบกระโดดทุบเลย
<laughs> เออ
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันนอกจากมันใช้ฟรีแล้วเนี่ยนะครับเป็นไงครับ
อืม
มันยังมีประสิทธิภาพที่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 ไม่ได้ด้อยไปกว่าไอ้ ChatGPT บางเรื่องเนี่ยดีกว่าด้วยซ้ำไปเร็วกว่าด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ
เก่งกว่าเก่งกว่าเราเรื่องเร็วกว่า
นะครับ และตอนนี้เป็นไงครับไอ้ความเก่งความความมีประสิทธิภาพของ ของไอ้ DeepSeek เนี่ยมันดูได้จากอะไรครับคุณหนุ่ยครับ ก็เกิดจากการแบนการใช้ DeepSeek ในหน่วยงานรัฐบาลของประเทศต่างๆมากมายในขณะนี้นะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นก็ดีไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ใช่ไหมครับ
ครับ
การที่คุณแบนเขาก็แสดงว่าของเขาต้องเป็นของดีหรือของไม่ดีครับคุณหนุ่ยครับ
เขา ต้องของดีสิถึงจะแบนถ้าไม่ดีจะไปแบนเขาทำไม
ใช่ครับ ครับและตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังสองจิตสองใจ นะครับบอกเอ๊ะมันจะไปแบนแบนแบนเอ่อไอไอ
อืม
DeepSeek เอ่อเช่นกันหรือเปล่านะสสนะครับทั้งสอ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 งพรรคการเมืองนะครับอ่า
ครับ
ก็ได้จ่อไอไอ นะครับ จ่อไอ้ กฎหมายนะฮะเอาไว้แล้วว่าจะแบนไอ้ไอ้ DeepSeek นี่นะฮะนะครับก็เป็นชื่อชื่อค่อนข้างจะเฉยๆแปลกๆนะกฎหมายฉบับนี้นะฮะก็คือ no use of DeepSeek in government department นะนะครับ
โอ้
นะครับชื่อบอกกันแบบเป้ากันซื่อๆเลยว่าต้องการต่อต้านการใช้
ไม่ให้มันใช้
DeepSeek เนี่ย ในหน่วยงานของรัฐบาล
ใช้
นะ
จะมา
นะครับนะแต่ว่าขณะ
เอกชนยังใช้ได้
คนไปถามโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะว่าคุณมีความเห็นยังไงต่อการที่จะไปจะไปแบนไอ้ DeepSeek เนี่ยทรัมป์ก็ตอบว่าไงครับคุณผู้ชมครับ
ตอบว่าไงครับ
ทรัมป์เขาบอกว่า DeepSeek เนี่ยเป็นของดี
อืม
ทำไม DeepSeek เป็นของดีครับ เพราะมันจะช่วยเร่งให้การใช้ เอ ไอ เนี่ยขยายตัว
มากขึ้นอืม
เพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ
อืม
ไอ้ไอ้ของเดิมยังไปได้ค่อนข้างช้าโดยอย่างเช่นไอ้
ต้อง
ChatGPT เนี่ยนะครับถึงแม้มันจะยอดเยี่ยมมากนะฮะ
ครับ
นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันมันแพงไงนะเมื่อมันแพงมันมันคนทั่วไปมันก็เข้าถึงยากลำบากละ
แพงด้วยต้อง
ฉะนั้นพอคุณมี DeepSeek ที่มันเป็น Open Source นี่นะฮะมันใช้ฟรีนี่นะครับเป็นไงครับนะนะครับหมายถึงว่าคุณเข้าไปใช้แอปพลิเคชันเขาฟรีได้นี่นะครับนะส่วนคุณจะใช้บริการพิเศษนี่ก็เขาก็จะคิดคิดเงินคุณแต่ว่าคิดในอัตราที่ต่ำมากๆนะเพียงแค่ ห้า ห้า หกเปอร์เซ็นต์ ของการที่ Open เอ ไอ นะครับหรือว่า ChatGPT อ่าอ่าคิดค่าธรรมเนียมนะครับนะฉะนั้นทรัมป์ก็บอกนี่ดีสิเพราะมันจะทำให้เกิดการจัมป์นะเกิดการก้าวกระโดดของการใช้
คิด
เอ ไอ นะครับมันก็จะเกิดอะไรครับเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น
อืม
artificial intelligence นะ
เออ
ครับก็คือการก้าวกระโดดของการใช้ เอ ไอ และเมื่อเมื่อคุณยิ่งมีการใช้ เอ ไอ มากเท่าไหร่เนี่ยนะฮะมันก็จะช่วยยกสมรรถนะประสิทธิภาพไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจอย่างเดียวเรื่องของสังคมเรื่องของการเมืองและความมั่นคงด้วยไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะเราถ้าคุณสามารถใช้ เอ ไอ มากๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการ supply chain นะครับในแง่ของภาคการผลิตอุตสาหกรรมต่างๆแม้แต่เกษตรกรรมต่างๆหรือว่าการจัดการเรื่องการแพทย์เรื่องการเงินทั้งหลายเรื่องการศึกษาทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพหมดและยิ่งถ้าเผื่อว่ามันมีต้นทุนที่ต่ำหรือว่าไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเลยเป็นไงครับโอกาสในการใช้มันก็จะเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางไงนะเหมือนกับเหมือนกับการระบาดของอะไรของของ TikTok อ่าผมว่าทรัมป์คงคงคิดเปรียบเทียบแหละครับว่าเออนะครับเมื่อมีการแบน
อืม
TikTok ไปตอนนี้มันสร้างปัญหาขนาดไหนตอนนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับนะเพราะทางจีนรู้สึกอยากค่อยๆจะนิ่งๆเฉยๆว่าคุณคุณคุณจะไปแบน TikTok เมื่อครบ เวลาหรือเปล่าตอนนี้ก็ต่อให้เป็นเก้าสิบวันจากเจ็ดสิบห้าวันเดิมนะนะครับนะครับ
อ่า เพิ่มอีกแล้วขยับ
ก็ก็เห็นได้ชัดเจนนะว่าว่าทรัมป์เองก็คงจะคิดแล้วเราเออเนี่ยนะไอ้กรณีของไอ้ DeepSeek เนี่ยมัน นะครับถึงแม้มันจะมีความเป็นดาบสองคมอยู่บ้างเนี่ยนะฮะแต่ว่าไอ้คมด้านบวกเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลเหลือเกินและขณะนี้นะครับ ชาติต่างๆที่ส่งเสริมให้ใช้ DeepSeek เนี่ยอย่างในจีนเนี่ย เขาส่งเสริมให้ใช้ DeepSeek มากเลยครับคุณครับ
โอ้
จีนในตอนในตอนนี้นะ
ส่งเสริมไหมครับ ครับ
โอ้โหนะครับ ไอ้ ไอ้ค่าย telecom ทุกค่ายนะครับ China Mobile China Telecom China Unicom ส่งเสริมการใช้ DeepSeek หมดนะฮะก็คือ ดาวน์โหลดเข้าไปใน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  telecom ทั้งหลายนะฮะ คอมพิวเตอร์ครับนะ เครือข่าย ครึ่งค่อน ในจีนเนี่ย ส่งเสริมให้มีใช้ DeepSeek เนี่ยอย่างจริงจังอย่างมากนะครับแสดงให้เห็นแล้วล่ะ ตัว DeepSeek นี้นะครับนะ มีผลในการกระจายอย่างกว้างขวาง ในอย่างเริ่มต้นจากประเทศจีนนะที่มีฐานคนถึงกว่า ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ DeepSeek มันก็การขยายตัวไปโลกอย่างรวดเร็ว ไหมครับ ว่ามันเป็น Open Source มันใช้แพ้ฉะนั้นบรรดาประเทศกำลังพัฒนาที่เบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ยนะครับที่เขาไม่สามารถใช้ Open เอง ฉะนั้นคุณวิทยาได้แปลกใจว่าทำไมหุ้นของจีน ไม่ว่าจะเป็นหุ้นในกระดานเซี่ยงไฮ้กระดานเซินเจิ้นนะครับ นะครับและแม้แต่ บรรดาหุ้นของจีนที่มาจดทะเบียนขายหุ้นอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงยิงได้ นะครับ
อืม
ตอนนี้นะแม้ว่าจะถูกมันรุมมาตุ้มด้วยปัญหาอสังหาริมทรัพย์ก็ดี ดีมาในตกต่ำนะครับหรือว่าปัญหา ต่าง จี ดี พี ขยายตัวปัญหาเรื่องที่เจอสงครามการค้าแล้ว การของทรัมป์นี่นะแต่ว่าขณะเดียวกันเขาเล็งเห็นว่าเออมันมีตัวอื่นเข้ามาช่วยชดเชยนะครับ
อืม
ไอ้ตัวที่เข้ามาช่วยชดเชยก็คือ อันก้าวกระโดดของไอ้ภายในประเทศจีน บางท่าคุณ ที่ขณะเดียวกันมันไม่ใช่มีแค่ DeepSeek นะฮะค่ายของอาลีบาบาก็ดีเสี่ยวหมี่ก็ดีหัวเว่ยก็ดีนะครับ
มีตัวอื่นอีกอ่ะ อืม สามสี่ตัว
นะครับทุกค่ายเลยนะ เจ ดี ดอท คอม นะครับซึ่งมันมันมีไอ้พวกไอ้ Large Language Model นะครับอ่า Generative เอ ไอ ตัวนี้เป็นของตัวเองทั้งสิ้นนี่นะฮะแล้วก็มีพัฒนาการอย่างมากด้วยนะครับนะเป็นไงครับก็ต่างมีการพัฒนาแล้วก็เสนอไอ้แพลตฟอร์มตัวนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ขาดสายนะฮะฉะนั้นเมื่อพอไปนี้ไปแล้วจึงมันมันจึงไม่น่าแปลกใจครับว่า ขณะที่กระดานหุ้น NASDAQ ในอเมริกาเริ่มซบเซาเป็นไงครับ เริ่มเริ่มเริ่มค่อนข้างจะเฉยเฉยชานะครับราคาหุ้น ของบริษัทไฮเทคจำนวนไม่น้อยก็ตกลงนี่นะฮะแต่ของจีนเนี่ยมันโดดมันโดดขึ้นมาสวนกระแสอย่างชัดเจนอย่างมากมายอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ มันก็แสดงเห็นแล้วว่าเออ โลกเนี่ยเริ่มมองเห็นว่าจีนเองเนี่ยนะครับไม่ได้ด้อยกว่าในกรณีของเรื่องของไฮเทคนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไฮเทคที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับ แล้วมีข้อมูลที่ออกมาล่าสุดครับจากหน่วยงานวิจัยของ ของอเมริกานี่นะครับวันนี้เองในที่เป็นข่าวอยู่นะ
ครับ
ก็บอกไปสำรวจบริษัทต่างๆของอเมริกานะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย
ว่า
ก็บอกว่าบรรดามือเทคโนโลยีมือ เอ ไอ มืออะไรทั้งหลายเนี่ย เป็น คนที่จบปริญญาตรีจากจีนเนี่ยเฉียด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โหนี่ไงนี่ไงตรงนี้ไง
นะ มากกว่าคนที่จบจากสหรัฐอเมริกาอีกนะครับล่าสุดนี่นะฮะก็แสดงไอ้คนที่จบปริญญาตรีจากเมืองจีนมันน่าจะเป็นฝรั่งหรือเปล่าครับคุณยุ้ยครับ
อืม คนจะ
นะครับนะ
<laughs> ไม่
มันก็คือเด็กจีนใช่ไหมครับที่ไปเรียนต่อในอเมริกาแล้วก็ไปทำงานกับบริษัทอเมริกาใช่ไหมฮะอันนี้คือตัวอย่างล่าสุดนะครับว่าเออนะครับว่าภาพลักษณ์ภาพพจน์ทางด้านเทคโนโลยีของจีนเนี่ยได้แปลเปลี่ยนไปมากนะฮะแล้วมันก็สะท้อนออกมาให้เราเห็นจากตลาดหุ้นในขณะนี้ครับ
คนจีนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่คงต้องติดตามกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ฝรั่งเองก็หวั่นเกรงนะ